คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็จะนำคลิปนี้นะครับ ลงไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์มาเลยครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็มีบริการแบบนะครับรายวันให้ ท่านสามารถสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันได้ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งครับ สนใจสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันครับ แอดไลน์ไปเลยครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ ครับและสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทางช่องลงเป็นยิงของเสี่ยฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้ครับอย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้ แล้วท่านสามารถนำไปเป็นส่วนลดมูลค่า ห้าสิบ บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ คู่ระหว่างไอร์แลนด์เหนือพบกับอิตาลี มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่ม C นะครับ ไอร์แลนด์เหนือเจ้าบ้านในวันนี้แข่งมาแล้ว เจ็ด นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป สาม นะครับ ยิงได้ หก เสีย เจ็ด เก็บได้ แปด แต้ม รั้งอันดับที่ สาม ของตารางนะครับ ไม่น่ามีลุ้นอะไรแล้วนะครับ เพราะนัดนี้เป็นนัดสุดท้าย ส่วนอิตาลีครับนะครับ รั้งอันดับที่หนึ่งของตารางในเวลานี้ แข่ง เจ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม และยังไม่แพ้ใคร ยิงได้ สิบสาม เสีย สอง ประตู เก็บมาทั้งหมด สิบห้า แต้มนะครับ ก็วันนี้นัดสุดท้ายนะ ถ้าอิตาลีชนะ แล้วก็ยิงเยอะๆด้วย แน่นอนครับ เป็นแชมป์กลุ่ม และจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ ยิงไม่เยอะด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตัวแปรสำคัญคือสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่ตามมาอันดับสอง มีแต้มเท่ากัน มีประตูได้เสียเนี่ยนะครับ น้อยกว่าอิตาลีเพียงสองประตูเท่านั้นและวันนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์เองจะเปิดบ้านพบกับบัลแกเรียทีมที่ไม่มีผลอะไรแล้วเช่นกันนะครับวันนี้ แรงจูงใจอยู่ ฝั่งอิตาลีทีมเยือนเต็มที่นะครับคือชนะแล้วก็ ยิ่งยิงเยอะๆได้ยิ่งดีนะครับนี่คือส่วนที่ผมมองนะครับนะในฝั่งของอิตาลีนะครับจะได้ไม่ต้องไปลุ้นคู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรมากมายนะครับก็ถือว่าแรงจูงใจอยู่ฝั่งอิตาลีครับวันนี้ ส่วนผลงานของไอร์แลนด์เหนือห้านัดหลังสุดนะครับที่ลงแข่งขัน ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับ ก็นัดล่าสุดเนี่ยแข่งไปเมื่อวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นี่แหละครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะลิทัวเนียมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนผลงานของอิตาลีห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับก็นัดล่าสุดนะครับเล่นเมื่อวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นะครับเปิดบ้านเสมอ กับนะครับสวิตเซอร์แลนด์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนภาพรวมนะครับห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอิตาลีทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มตรงนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับนะแต่เมื่อไปเช็คเมื่อ ฟอร์มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าอิตาลีนั้นเจอทีมที่แกร่งกว่านะครับนะส่วนไอร์แลนด์เหนือนั้นเมื่อเจอทีมใหญ่มักจะมีปัญหาแล้วก็ จะมีผลการแข่งขันที่ดีเมื่อเจอทีม เล็กๆหรือเท่ากันเท่านั้นนะครับวันนี้แน่นอนครับอิตาลีแรงจูงใจดีกว่านะครับแรงคิงอันดับก็เหนือกว่านะครับส่วนเรื่องของการยิงประตูห้านัดหลังสุดนะ ไอร์แลนด์เหนือยิงได้สามประตูนะยิงเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดหก ต่อเกมเกมรับเสียไปสี่ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดแปด ต่อเกมส่วนอิตาลีครับห้านัดหลังสุดยิงได้เก้าประตูนะครับยิงเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ต่อเกมส่วนเกมรับเสียไปสี่ประตูนะครับเสียเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดแปด ต่อเกมนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เกมรุกอิตาลีทำได้ดีกว่าแน่นอนแล้วก็บอลอิตาลีของยุคโรเบโตมันชินีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นบอลเกมรุกนะครับไม่ไม่ไม่เป็นบอลอิตาลีสมัยเก่าแล้วแบบตีหัวเข้าบ้านนะครับก็คือเน้นเกมรุกเป็นหลักนะผมก็ยังมองว่าเกมรุกอิตาลีชุดนี้ยังมีดีพอนะครับ ส่วนผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้ง ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยยังไม่เคยชนะอิตาลีได้เลยนะครับมีเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดนัดล่าสุดนะครับก็เล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นี่นะครับเล่นที่บ้านอิตาลีนะครับนัดแรกแข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ต้องย้อนไปถึงเดือนมีนาเลยนะครับเป็นอิตาลีนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือมาก่อนด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้นะครับอิตาลีต้องบุกไปเยือนนะครับไอร์แลนด์เหนือนะครับ ส่วนราคาพูนะครับเบสสามห้าเปิดออกมานะครับบอกว่าถ้าไอร์แลนด์เหนือเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายที่ สี่จุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนอิตาลีชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับในราคาเปิดนะครับเบสสามห้าเปิดให้อิตาลีเนี่ยบุกต่อไอร์แลนด์เหนืออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับไอร์แลนด์ หนึ่งจุดเก้าสาม และจ่ายน้ำให้กับอิตาลีอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมื่อสักครู่ของอิตาลีกับราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งในราคาเปิดนะครับไม่ได้เป็นราคาที่การันตีในหน้าบอลต่อลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับนะแต่ปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปนะเจ้าได้ไหลไปถึงลูกครึ่งควบสองนะครับโดยให้อิตาลีเป็นฝ่ายต่อนะครับและจ่ายน้ำให้กับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม และจ่ายน้ำให้กับอิตาลี หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับซึ่งมันก็ไหลสอดคล้องกับราคาพูในปัจจุบันนะครับ ส่วนราคาพูในปัจจุบันนะครับเบสสามห้าบอกว่าถ้าไอร์แลนด์เหนือเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ปรับเพิ่มขึ้นและถ้าอิตาลีทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับก็มีการปรับพูนะครับอิตาลีลดลงนะครับตามราคาแฮนดิแคปด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพู หนึ่งจุดสองสอง ในปัจจุบันของราราคาแฮนดิแคป ลูกครึ่งควบสองของอิตาลีนั้นไม่ได้เป็นราคาที่การันตีในหน้าบอลต่อลูกครึ่งควบสองไว้ได้นะครับราคาพูตามตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สองเนี่ยนะครับบอลต่อลูกครึ่งควบสองคือนะครับราคาพู หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ แต่พู หนึ่งจุดสองสอง นี้ถือว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับราคาพูกับราคาแฮนดิแคปนะครับ บอลแฮนดิแคปต่อลูกครึ่งควบสองพูที่จะชนะคือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ซึ่งพูของอิตาลีเมื่อสักครู่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง ซึ่งเป็นพูที่ใกล้เคียงนะครับแต่ ราคานั้นมันได้กระโดดจากราคาลูกควบลูกครึ่งมาที่ลูกครึ่งควบสองเลยทีเดียวนะแสดงว่าเจ้าให้ความสำคัญไปฝั่งอิตาลีนะครับณเวลานี้มากๆเลยทีเดียวเพราะด้วยแรงจูงใจนะครับตามบทวิเคราะห์เมื่อสักครู่คือวันนี้อิตาลียังไงต้องชนะสถานเดียวถึงจะได้นะการันตีไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายโดยไม่ต้องลุ้นเหนื่อยนะครับคือแล้วก็ต้องยิงเยอะๆด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าแม้การันราคาพูเนี่ยไม่ได้การันตีว่าอิตาลีจะชนะขาดนะครับแต่ผมมองว่าคู่นี้อิตาลีน่าจะมีสองประตูนะครับอาจจะชนะ สองศูนย์ เพื่อกินราคาลูกครึ่งควบสองครึ่งหนึ่งนะคู่นี้เหมือนว่าเจ้านั้นเปิดหนีอิตาลีนะครับมองว่าอิตาลีเนี่ยน่าจะมีสองประตูมาฝากซึ่งผมมองว่าอิตาลีน่าจะทำได้นะครับ ไปลุ้นสองประตูจากอิตาลีกันครับในวันนี้ ก็สำหรับฟุตบอล วี ไอ พี คู่ผมคู่นี้นะครับ เปิดสูงเต็มเวลามาที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะ จ่ายน้ำฝั่งสูง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง และจ่ายน้ำฝั่งต่ำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกนะครับที่ หนึ่ง ลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที วี ไอ พี ฟุตบอลสกอร์สูงแรกเสือฮอตวันนี้นะครับ ไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาที คู่ระหว่างไอร์แลนด์เหนือพบกับอิตาลี จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีเช่นเคย ไปลุ้นสองประตูจากทีมเยือนอิตาลีกันครับ